One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งนะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีรอบสองรอบสามแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา3 โมงเย็นนะครับ คนกำลังเริ่มเดินนะครับ เพิ่งจัดร้านเสร็จตะกี้นะครับ ก็จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ หมูยอนะครับ ไข่แมงดา ไข่หมึกก็มีนะครับ ไข่ปลาเรียวเซียวนะครับ
อันนี้เป็นยำไข่แมงดาครึ่งตัวนะคะ แมงดามะม่วง ให้น้ำฉ่ำๆไปเลย ซดกันให้อลังการไป กรุบกริบเป็นพิธีใช่ไหม
เมนูต่อไปนะครับ ปูม้า ไข่แดงแซลมอน ไข่ปลานะครับ
ครับ ไม่มีเลยพี่หนึ่งมีแบงค์พันสองใบเลย ข้าวโพดมะม่วงของอ้วน
ไป โอ้พริก เผ็ดเลยเหรอ
อืมเขากินเผ็ดมาก เด็กนะเนี่ย
อันนี้กี่ร้อยเนี่ย
ลูกครึ่งฝรั่งด้วยนะกินเผ็ดเผ็ดอ่ะ
พอนะ
อันนี้เป็นไข่ปลาปูม้าแซลมอนค่ะ แล้วก็ไข่ข้าวโพดมะม่วงแต่เดี๋ยวมะม่วงโรยไปข้างบนเพราะลูกค้ายังไม่มา
นี่ของแดงทั้งหมดเลย อันนี้กี่ร้อยเนี่ย308
350ค่ะ
ยกไอ้นี่ทั้งนั้นเลยของแดงทั้งหมดเลย
โอเค ไข่แดงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะโรยไข่แดงข้างบน
หวานไม่ได้กิน หวานไม่ได้ หวานไม่ได้กิน
นี่นะคะ
เรียบร้อยเอาหนึ่ง
อ่าใส่เสร็จจ้า
ยื่นให้หน่อยยื่นให้หน่อย แป๊บนะครับ โอเคครับ นี่ลูกครึ่งอ่ะเนี่ยกินเผ็ดมากเลยนะ
<laughs> ลูกครึ่งหนุ่มฝรั่ง
โตยังอ่ะ
ป.5 ได้ไหม
ป.5
กินเผ็ดมากก็ยังเด็กอ่ะป.5 ป.6 นี่แหละหรือมัธยมนี่แหละหนูไม่แน่ใจแต่ตัวเขาใหญ่ กินเผ็ดมาก
เรียบร้อยครับ
ข้าวโพดนิดนึง ใส่เยอะเลยได้ไหม
แป๊บนะครับพี่เดี๋ยวจดให้พี่เขาหน่อย
ยังไม่ต้องจดก็ได้รอเลยก็ได้ค่ะอีกคิวนี้แล้วก็อีกคิวแล้วก็ทำได้เลย ได้ไม่ต้องรอนาน กุ้งสด ไข่ปู ไข่แดงเค็ม
ดีจัง แย่ดีลูก เดี๋ยวกุ้งตกนะทำอย่างนั้นนะ ไม่ต้องทำแล้วไปเลย
ใช้มือสิลูก เออก็ใช้มือ อืมตัดไม่ขาด เผ็ดไหมคะ อันนี้เป็นไข่ปูหมึกไข่แล้วก็กุ้งสดค่ะแล้วก็ยังมีไข่แดงเค็มด้วยนะคะ ข้าวโพดไม่ล้าเผ็ดกลาง300 บาทจ้า300ค่ะลูก ช้อนไหมคะลูก300ถ้วนจ้า จัดเต็มเราก็จัดเต็ม ปกติ จ้า
อยู่ไปอยู่มาเริ่มเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไป
อันนี้เตรียมเครื่องรอเลย เดี๋ยวทำยำแล้วก็ราดเลย ไม่อ่ะไม่มีที่เหรอ หอยแครง จืดหอยแครงกุ้งสด ไข่ปูมา กินเหรอคนสวยกินไข่ปูด้วยเหรอ เผ็ดกลางๆนะลูก จัดหนัก ไหนของไปไหนแล้วหาไม่เจอไม่ได้ค่ะ ลูกมันเล็กเราก็เลยให้5 ลูกไปเลยนะ กินให้หมดนะวันเนี้ย จ้า
หนึ่ง
ได้เรียบเรียว
หนึ่ง
นั่นเลยจัดพิเศษ
เท่าไหร่
350ค่ะอันนี้300ค่ะ จ้า เอาให้อลังการเลยนะ <laughs> จ้ะ เฟลยำให้ลุงหน่อยลูก แซ่บ
แต่หนูเอาสาม
เอา3 รสเปรี้ยวหวานเนาะ
ถ้าแซ่บจะเผ็ดเผ็ดเยอะใช่ไหม
ใช่เอากลางๆไม่เราเอาเผ็ดนอเอาเผ็ดกลางแต่รสจัด รสจัด หมายถึงว่าเข้มข้นน้ำยำอะนะแต่ว่าเผ็ดกลางโอเค เดี๋ยวคุยกันงง
ได้เดี๋ยวหนูกินไม่ได้
กินไม่ได้
ลูกด้วยไง
อืม
ถ้าเผ็ดกลาง
โอเคค่ะได้ค่ะ
ได้
สวัสดีค่ะพี่ตุ๊
ค่ะพี่นึกก็ไม่ขายนะเนี่ย
ขายสิวันศุกร์ไม่ขายได้ โอ้ไปแค่วันเดียวนั่นแหละ
เจ๊หนึ่ง Channel เนี่ยแหละ
<laughs> เจ๊รอเลยก็ได้นะไม่นาน เจ๊รอเลยก็ได้ไม่นานแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยสั่ง
ประกอบ
อ่า ปลาร้าได้แซ่บนัว แซ่บปลาร้า ข้าวโพดมะม่วงนะคะ นี่ปูม้ากุ้งสดไข่ปลานะคะนี่เลยแซ่บๆปูม้าตัวโตๆค่ะ
อยากกินอะไร เดี๋ยวตู้จะลองสั่งอันนี้ให้ตัวเองกิน ไปกินบนสะพานก็ได้ ตรงนี้ได้ตรงนี้ก็ได้ตัวเสือตรงนี้ก็ได้ ฮะ ร้านไม่กินเผ็ดเออ ยำรวมอ่ะยำรวม หนึ่งเอายำไข่หมึก
จ้า
ไข่ปลาอุ้ยปลาแซลมอน
เจ๊ใจเย็นๆเจ๊ใจเย็นๆตั้งสติสั่งหนูเดี๋ยวนี้
ก็นี่สั่งอันนี้ก่อน
<laughs> จ้า
กุ้งกินยำผลไม้ไปแล้ว อันนั้นอะไรยำมะม่วงเหรอยำ
มะม่วงข้าวโพดค่ะอันนี้ข้าวโพดมะม่วงกุ้งสดปูม้าไข่ปลาเซียวค่ะ มีแซลมอนหนึ่ง
แซลมอน ไข่ปลาหมึก ให้ เมื่อกี้สั่งผลไม้ปลากรอบแล้วก็กุ้งแล้ว มะม่วงนะมะม่วงกุ้งสด มียำปลาทูด้วยเอาป่ะ ยำปลาทูกินไหมป่ะ
ยำขนมจีนปลาทูก็มีค่ะ
ยำขนมจีนปลาทูอ่ะกินเป็นป่ะ ไม่เป็น
แบบเหี่ยว สวัสดีค่ะ หนึ่งลืมมองเลย <laughs> มัวขมักเขม้นกลัวลืมว่าใส่อะไรบ้าง
ยังถ่ายนี่อยู่ใช่ไหม
ใส่ลงช่องนั่นแหละ
หนึ่งแล้วเอาไม่เผ็ดเอา
อืม
ยืดหน่อย
ยำอะไรดีว่าที่ใส่กุ้งสดเนี่ยก็ได้
ข้าวโพดก็ได้
เออ
ทานง่ายๆไม่ล้านะ
มะม่วงกุ้งสด อืม
ครับ
ไม่เผ็ดนะ เด็กอนุบาลกิน